เขาก็มีวิธียั่วยั่วให้อยู่ซื้ออ่ะจะเคยขายคันหนึ่งสี่ห้าล้าน
จัดโปรโมชั่น
ตอนนี้เหลือสามล้านมันก็น่าซื้อเอาเปลี่ยนรถใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยก็มาซื้อกันอยู่ยังซื้อกันอยู่
อืม ยังขายได้อยู่
ยังขายได้ดีอยู่อยู่เลือกตั้งพวกนี้ ฝรั่งมันก็ไม่ได้เข้ามาลงทุนทันทีมันก็จนอยู่เหมือนกัน อย่าไปหวังพึ่งเขาพึ่งตนเอง
อืม
อะไรก็ได้จะเลือกตั้งประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ใหม่ ขออย่างเดียวให้มนุษย์เนี่ย คนไทยเนี่ยมันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเราเนี่ยตรงกลางนะลูกหนี้เราก็เยอะ
มีสองสถานะนะฮะ สวมหมวกสองใบเลยนะฮะ
สองใบลูกหนี้ก็เยอะทำยังไงให้เขาให้เราบ้างอารมณ์อร่วยให้เขา
อ๋อ ในขณะที่เราทำยังไงเป็นลูกหนี้จะให้เจ้าหนี้เราบ้าง
เจ้าหนี้ก็ผ่อนปลนเราบ้างทำยังไงให้เขาให้เวลาเราให้เขาหน่อยอย่ามาฟ้องร้องกัน
อืม อืม
ก็ต้องใช้ความนิ่ง คุยด้วยเหตุด้วยผล
ทั้งหมดนี้พบกันได้ใน CEO Talk ทาง Money Channel ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งที่นี่ที่เดียว